หลักหน่วยบนครับผมหลักหน่วยบน FC ทั้งช่องถามมาหลายมากครับผมนี่ครับ งวดที่แล้ว892ครับ เขาที่เก้าครับผมเนาะนี่ครับงวดนี้014ที่ปู
014
เขาดีครับผมเนาะ เบิ้งครับผมเดี๋ยวไล่เบิ้ง123เข้า32 347เข้า03 569เข้า69 569เข้า06 670เข้า06 903เข้า89 458เข้า05 347เข้า93 670เข้า96 569เข้า15เนเข้า19 125เข้า11 670เข้า17 892เข้า52 347เข้า73 670เข้า07 236เข้า06 892เข้า19
ผู้ว่าเก้าอันเก้าสี่ใส่น้ำ <laughs> ลองเก้าสี่ใส่
014
นั่นแหละ94 95ปูว่าล่องไว้ 94น้ำนะ
หลักหน่วยบนครับผมเนาะวันนี้ครับผม
ปูยังมักเก้าสี่เลย
014ครับผมวันนี้ครับ
ปูมักนี่แหละตัวร่องมันคือนี่94
โนปู
มันบ่มีหาทั้งคือตัวนั้นตัวนั้นหาเนาะอันนี้ไม่สี่ตัวร่อง
แล้วปูยังปูตัวนี้
ฮะ
เห็นไหม
โอ้อันนี้ก็
มา
มาครบ บนคือเก้าหรือสองตัว
อ๋อสองตัวบนครับผมนี่ครับ
สองตัวบน
นี่ครับผม91347เข้าที่19ครับ งวดนี้13569ครับผม
นี่แหละมาปูว่าเนี่ย
ครับผมปู
เก้าก็ว่า นี่แหละ
แล้วปู คือวงกลมเฮหาเก้าปูนี่
เอาปูมาเก้าหาหาเก้า
แม่นบ่ครับ มักหาเก้าเก้าหา
นี่ตัวนี้ นี่แหละปู
ครับผมปู
มาเข้ากันเนาะ มีส่วนนั้น
มักหาเก้าเก้าหาครับผมเนาะ
ร่องก็เป็นเก้าทีเด้อนี่เด้อนี่ลังไว้มันทีนี่
ล่องเก้าซีติปู
นี่แหละปูยังบ่ได้เขียน
ครับผมปู
ปูมันมักเท่านี้คู่เดียวเท่านี้เด้ปูบ่ได้เอาหลายตัว
อ๋อนี่ครับผม มันมาปู
ลอง94
คือมันใจแท้ปูเก่าหาปูกันนี่ปู
โอ้ปูมันหลายสูตรมันงอเขาแต่ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผม
งอเขาแต่ตัวนี้เนาะ
งวดที่แล้ว ผมซื้อหลายสันเก้าหา บ่ออกครับผมเนาะ
นี่แหละออกวันนี้แหละเทียบบนเทิงล่าง
ออกหกหาครับผม
มันทอกันเลย9559นี่บนล่างไหมงวดนี้
มันบ่ปู งวดนี้
โอ้ปูมันใจ
เก้าหาหาเก้า
นั่นแหละปูมันใจ
บนล่างเลย
นั่นแหละปูมันใจ
เม็ดเดียว
นี่เท่านั้นแหละปูว่าเป่าปืนนี่
ครับผมปู
ตัวนี้ก็ 94นี่ตัวร่องก็94 ซื้อไว้อยู่
นี่ก็ ล่องเก้าซี
ปูซื้อไว้อยู่
ครับผม
94เท่านั้นนี่ ปูยังบ่ได้เขียนไว้อยู่นี่
94 ครับผมปู
ปูมักปูนี่แห้ง
มักเก้าหาแห้ง
ร่องกับ94ตัวนี้นี่ปูว่องไว้
ล่องเก้าซี
ปูว่องไว้
ครับผม
นี่เส้นละ
เดี๋ยว ให้พี่ทั้งช่องเบิ้งครับผมเนาะ นี่ครับผม มาสองตัวบนครับผมนี่ 91347ออก19ครับงวดนี้
นี่แหละ นี่แหละผู้มักคือเนี่ยผู้มักคือ2 9559
13569 เอาปู อันนี้เขามี4 ปู
นั่นหลายยังมาให้ร่องเก่าซี
ครับผมอันนี้มี4ครับผมเนาะ
ให้ร่องเก่าซี
อันนี้ไม่มี 4ครับ
เนี่ยร่องบนปูเพิ่นบ่ได้เขียนลงร่องไว้เก่าซีเพิ่น
ครับผมปู
เขียนให้นะ เขียนแค่นี้เลยลอง 94บน
ใช้ปู นี่ที่ครับ
นี่บนนี่แถวบน เขียนร่องเก่าซีไป
ปูเขียนให้ผมดีกว่า
นะ
เอาลายมือปูครับผมให้ไงนี่ครับ นี่ครับเอาลายมือปูเลยครับ บนปูบนนี่
บนบนบน
ครับผม
บน
ครับ
คือเก่านะปู
ครับผมปู
เก่าหาหาเก่าคือเก่าตัวเก่า ปูบ่ได้เป่าหลายตัว
9559
ร่องกับ94เท่านั้น
94ดิปู
นี่เท่านี้บนเด้อ
บน
เอาเขียน
ใช้ปูบนนี่
หลักร้อย0กับ8เด้อ
ฮะ
หลักร้อย0กับ8 นี่ปู
หลักร้อย 0กับ8
นี่ปูเฮ็ดไว้
อ๋อครับผม
นี่0กับ8นี่เด้อ
หลักร้อย0กับ8
05
เอาปูก็ให้ตะเก้าหาปูอยู่นี่ว่ามี94
เอายังว่าเขียนไว้แน่สนอก
ครับผม
94
หลักร้อยดิปู หลักร้อย
เขียนไว้แล้วก็4เพิ่นบ่ได้ไปตัว
หลักร้อย
9
0กับ8อะไรก็ปู
เขียนไว้ว่า
วิ่งยังปู คือว่านี่
เก่าแล้วผู้มักเก่าเลย
วิ่งเก้าสิปู
เอ้ยเก่าเลย
บนนุ่นล่างครับผมปู
มันเป็นบทลังนะเก่านะ
วิ่งเก้า
มันเป็นบทลังเก่า
บนบวกล่างครับ
ไม่ใช่
นี่ครับผมเนาะ วิ่งเก้า
เขียนไว้ เขียนไว้นะ
บนบวกล่างครับผม
นี่เด้อนี่แหละ
แล้วก็ลักลอยปูให้095ที่ปู
นี่มาหาก่อน
095895
มาหาก่อนก็มาศูนย์
ครับผมปู895 095นี่ครับผม ปูวาล่อง94ครับผมเนาะลอง94ไว้ครับ แล้วปู ลอตเตอรี่ปูซื้อไปครับผม
คือเลย
ตัวเล็กครับผมปู
นี่เดี๋ยวลักร้อยมั้ย
ใส่ปูใส่
นี่ลักร้อย
เบิ่งนะครับผม
ลักร้อย
หลักร้อย4ครับผมกับ4ออก411ครับผมเนาะ4กับ4ออก417 6ชน6ออก652 8ชน8ออก873 9 9ออก907 99ออก906 00ออก019 08ที่ปูนี่
08
นี่ครับ หลักร้อย0กับ8ครับผมเนาะ หลักร้อย
มันมาส้นเก่านี่คือเก่านี่ล่าง
ส้นเก่าที่ปู
ล่างนี่ดิ นี่บ่หัน6นี่6 5
ครับ
6 5มันคือตัวนี้เลย6 5
เซปู6หาปู
อีกล่างมา
ปู ปูครับ เน้นตัวนี้ปูเน้น95 59บ่
แม่นแหละพวกนั้นบ่จะแปลวหลายตัว
ครับผมเน้นที่5995ครับผมเนาะ บนล่างครับผม
นี่เลย
ใส่ปู
นี่ มาชนหาถึงลัทธิมัน
อ๋ออันนี้ลักซิบ
ล่าง
ลักซิบ789 หลักหน่วย578
นี่เดียว นั่นแหละเนี่ยว่าปู ใส่เก้าหาหาเก้า
9559ที่ปู
นั่นเดี๋ยวไม่ส่วนนั่นมันเข้ากันเรียกว่า มันเข้าลัง
ครับผม
ทุกลังเนาะ
อันนี้ปู5995บนล่างวะนี่
บนลังนะ
อันนี้บน
บนเนี่ยแต่เห็นบนลัง
ล่างผมเนาะเพราะว่าเลขเมื่อกี้คู่เองครับผม
บนลัง นี่ครับ
ครับ
ว่ามันถือลักหน่วยมันบ่พิจเทียม
อันได้ปูหลักหน่วยปู
ลักหน่วยล่างนี่แม่นบ่พิจเทียมนี่
หลักหน่วยล่าง
นี่เดี๋ยวบ่หันนี่ปูก็ถือนี่6 3 6 5นี่เด้6มัน
ครับผม
ไม่ใช่นี่แหละนี่6 6 6
6 6 6 3 6 5หลักหน่วยล่างเดินดีครับผมเนาะ
3นี่นั่นเดี๋ยว บัดนี้ก็ 9 5ปูเน้นตัวเดียวเลย9 5ตัวเดียว
95ที่ปู
นั่นเดี๋ยวกลับไปหาเก่าส่วนเบิดส่วน
ครับผม นี่ครับ หลักหน่วยล่างปูวาครับผมเดินดีมากครับ หลักหน่วยล่างงวดนี้
นี่
578ครับ
นั่น
578ครับผมเนาะ
ใส่เบอร์สูตรนี่ สูตรก็ถือดีกันเนาะ นี่สูตรนี่รับหน่วยนี่เลย
อันไหนปู
นี่มันเชิญหา
ชนหาที่ปู
นี่
นี่หลักหน่วยล่าง
นี่ดิ มึงยังเห็น
อ๋อชนหาครับผมเนาะ
นั่นแหละเนี่ยว่าปูมัก
สูตรหนึ่ง 578สูตรหนึ่ง825ครับ
นี่มันเชิญหาเด้ปูมักว่าเก้า
<coughs> ชนที่หาครับผมนะปู
นั่นเก้า เท่านั้นใช่เท่านี้
ครับผม
ปูว่องไว้กวน
ชนที่ห้าครับผม หลักหน่วยล่างครับผมเนาะ
นี่เลี้ยงปูกับว่องไว้กวนคือเก่าแหละนี่นี่ห้า เห็นบ่หัน6 5
ครับผมปู
นี่เห็นบ่หัน
71
71ปูก็ถือ71เนี่ยว่องไว้กวนบ่นี่มุ่น
ครับผม
นั่นแหละ
นี่ครับ
ว่องไว้กวนอยู่เลย95ตัวเดียวนี่เน้นๆนั่นเดียวนี่
มันว่าปู คือมันเฉยแท้เก่าหาปู
มาสั่นเนาะ
ปูว่าเก่าหาครับผมเนาะมั่นใจครับผม
95
แล้วปู ลอตเตอรี่จะใบอะไรปูลอตเตอรี่ปู
ไป
จะใบแล้วลอตเตอรี่
นี่ก็ นี่ก็ครบครบล่าง
มาครบล่าง
นี่คือกันเนี่ย
ใส่ปูมาครบล่างปู
นี่เด้นั่น นี่เด้65นี่ บาดนี้ก็นี่เด้95 94บัด
45791ที่ปู
นั่นแหละนั่นแหละอยู่นี่สองตัวมาสองตัวอยู่นี่
มาครบล่างครับผม มาสองโต
นี่
อ๋อ
นี่ตัวเดียวก็เก้านี่มันยังเนี่ย
9หลักสิบล่าง
นี่เดียว นี่แหละมันมาตัวนี้คือเก่า
ชนที่เก่าครับผม
นั่นเดียว
นี่ครับ
กูวานไปใช้บ่รอดหรอก
เอาครับผมเนาะเขียน ให้ FC ทั้งช่องครับผม
จะรอด นี่เนี่ยนะอันนี้ก็นี่เด็ด
ไหนปู
5995เก้าส่วนนี้
5995
<laughs> นี่ก็เก้าเนี่ยนี่มีตัวนี้นี่นี่
ครับผม
สองตัวมาตัวนี่ นี่หกก็หันนี่นี่ก็นี่เด็5กับ9นี่ก็6นี่ก็7
ครับ
นี่ มึงยังไง นี่ก็9 9 9 7กับ1นี่7 3นี่เดี๋ยวนี่เห็นบ่
ครับผมปู
9กับ5มันบ่ไปบ่รอดหรอก
มันบ่ปู
9กับ 5
บ่รอดแทงวันนี้
บ่
เอาครับผมปูวาครับผมเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ได้รถ
ปูวาเฝ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปครับผม นี่ครับ9559ครับผมเนาะ94ครับผมบนล่างครับผมเด้อหลักร้อย
7 1
0กับ8ครับ